สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับร้อยพันล้านทุกคน วันนี้ถึงวันที่เจ้าพ่อพันล้านออกมาแถลงการ สิ่งที่ทุกคนอยากจะได้ถามถึงถามหากันตลอดเวลาคือเสื้อร้อยพันล้าน ขอหน่อยครับบอสขอหน่อยครับเจ้าพ่อ วันนี้ผมเลยเอามาให้คุณดู สาม แบบ สาม คอลเลคชันด้วยกันนะครับ เนี่ยรุ่นล่าสุดที่เราเคยเห็นกันคือสีดำนะครับ รุ่นแรกเลยที่ผมเคยมีมาก่อนสีดำคือสีเทา และรุ่นที่จะผลิตต่อไปคือสีขาว เพื่อให้ทุกคนเป็นแนวทางเลือกในการที่จะเอาไปนำใส่ในแต่ละวันนะครับ ให้มันได้ความสวยงามของท่านผู้หญิงและท่านผู้ชาย ตอนแรกเป็นสีเทาเพราะผมเป็นคนเทาๆใช่ไหมอ่ะพอเป็นเทาปุ๊บแม่ไม่ได้แล้วระดับเจ้าพ่อดำเป๊ะดำเป๊ะเลยดำเลยดีกว่า พอดำปุ๊บผมกลับมาเป็นคนสายขาว นี่แหละคือชีวิตจริงของการเป็นคนนะครับ แล้วมีคนถามกันว่าแล้วเราอยากจะได้เสื้อทำยังไง ผมคิดว่าผมจะปล่อยขายพูดกันตรงๆเลยแต่ไม่ได้เชิงธุรกิจจ๋าหรอกแต่ผมต้องการให้ทุกคนเอาไปใส่เพราะทุกคนอยากได้นะครับ ผมจะให้ในราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมขนส่ง ถ้าใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่แหละคือเป็นการซื้อใจของเรากันและกัน อนาคตข้างหน้าผมอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าถ้าคุณสนใจ ผมจะมีหมวก มีแก้วน้ำ มีปากกา มีอ c เซสซอรี่ต่างๆ ในนามของร้อยพันล้าน แล้วเราจะไม่หยุดแค่นี้ เราจะเอาสินค้าพวกนี้ใส่ไว้ในตะกร้าใน TikTok ด้วยนะครับ ใครสนใจเอาไปขายได้เลย นี่คือผลิตภัณฑ์ของครอบครัวเราจริงๆนะครับ คุณชอบไหม ถ้าชอบ ดู สินค้าตัวนี้คือสินค้าเกรดพรีเมียมนะครับ ด้านหน้าเป็นโลโก้ว่าร้อยพันล้าน ด้านหลังไม่ได้สกรีนอะไร นี่ เป็นการแตกต่างระหว่างเสื้อของ เอฟ ซี กับเสื้อที่เราใช้ของหน่วยติดตั้ง แต่ผ้า ผ้านี้คือเนื้อผ้าของบอสโดยตรง คุณใส่เนื้อผ้าเดียวกับบอส เนี่ยครับแขนสั้น ไม่ว่าเป็นไซส์ M ไซส์ เอ็ม แอล ไซส์ เอ็กซ์ แอล ผมให้ในราคาเดียวกันนะครับ มาได้เลยนะ นี่เนื้อผ้าดี โอเค วันนี้ที่ออกมาแถลงข่าวตอนนี้เพราะนำเสนอตรงนี้ โอเค สนใจติดต่อทักมาได้ เดี๋ยวเลขาผมจัดไปให้ และเตรียมตัวดูไลฟ์สดได้เลยนะ อีกไม่ช้านี้ บ๊ายบาย